เมื่อวันศุกร์ที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ท่านไมตรีอินทุสุด ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ได้ตรวจเยี่ยมติดตามประเมินผลและนิเทศงาน หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน อำเภอจุน จังหวัดพะเยา จุดแรก ท่านผู้ว่าได้ตรวจเยี่ยม กองทุนแม่ที่บ้านเวียงลอหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลลอ ณ อาคารอเนกประสงค์ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้ทำพิธีเปิดกลวยธูปเทียนแพเพื่อทำพิธีปกป้องสถาบัน หลังจากนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้มอบนโยบายแก่ผู้นำและประชาชนในหมู่บ้าน บ้านเวียงลอเป็นกลุ่มคนที่มีอายุมานานกว่า สองร้อย ปี สาเหตุที่เรียกกันว่าบ้านบ้านลอหรือเวียงลอก็เพราะในอดีตสมัยพ่อขุนจอมธรรมแห่งเมืองพะเยา ซึ่งมีอาณาเขตปกครองเฉพาะเขตชั้นนอก สามสิบหก พนา มีเขตติดต่อไปถึงเมืองเชียงแสนและเมืองเมืองเทิง โดยเวียงลอถือเป็นหนึ่งในพันนาของอาณาจักรภูกำยาว และจัดเป็นย่านชุมชนในสมัยนั้น ยุคสมัยขุนเจียงยกทัพไปช่วยขุนชิน สู้รบกับพวกแกวที่มาตีเมืองหิรัญนครเงินยางหรือเชียงแสน ก็ปรากฏ มีชื่อเวียงลอในบัญชีของการเกณฑ์ไพร่พล ไปเป็นทหารด้วย จากคำบอกเล่าของคนสมัยโบราณสืบต่อกันมาว่าเวียงลอใช้เป็นเส้นทางของการคมนาคมเพื่อการเดินทางของผู้ที่จะค้าขายในสมัยใช้ล้อเกวียนหรือเดินเท้า อันเป็นจุดที่อุดมสมบูรณ์ของแหล่งข้าวปลาอาหาร เป็นบริเวณกว้างเรียกว่าตงล้อ และเป็นจุดพักรอ ของขบวนการ สินค้าจึงเป็นเหตุหนึ่งของการเรียกชื่อบ้านลอ ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง มีการตั้งชื่อหมู่บ้านเป็นครั้งแรกในการใช้ ปกครองระบบแก่บ้านหรือป้อแคว่น ซึ่งป้อแคว่นคนแรกก็คือพ่อหนานชัยวงศ์สิทธิภา และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด บ้านลอแบ่งออกเป็นสองหมู่บ้านคือบ้านลอหมู่ที่หนึ่งและบ้านเวียงลอหมู่ที่สิบเอ็ด ตำบลลอ อำเภอจุนจังหวัดพะเยา ชุมชนบ้านเวียงลอได้เริ่มกระบวนการแก้ไขปัญหาด้วยการค้นหาปัญหามองตัวเอง ศึกษาศักยภาพของตนเอง นับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมา ปัญหายาเสพติดนั้นทางคณะกรรมการหมู่บ้านได้ดำเนินการควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาอื่นๆของหมู่บ้านชุมชนบ้านเวียงลอ ไม่ได้แก้ไขปัญหายาเสพติดโดยตรง แต่เริ่มต้นของกระบวนการการค้นหาปัญหาให้เห็นว่าปัญหาของยาเสพติดอยู่ในระดับสามของการแก้ไขปัญหา ปัญหายาเสพติดที่ทางชุมชน บ้านเวียงลอแก้ไขได้ประสบความสำเร็จนั้น เพราะ เราไม่ได้ทิ้งปัญหาของเรา แต่เราเน้นไปแก้ ไปแก้ไขปัญหาอื่นๆควบคู่กันไปและใช้กระบวนการเหล่านั้น เก็บศึกษาข้อมูลยาเสพติดไปด้วย การตรวจเยี่ยมของผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาจุดที่สองที่บ้านร่องแมดหมู่ที่สี่ตำบลทุ่งรวงทองณศาลาอาคารอเนกประสงค์ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบนโยบายแก่ผู้นำ และประชาชนในหมู่บ้าน บ้านร่องแมด เดิม ขึ้นตรงกับตำบลลออำเภอเชียงคำจังหวัดเชียงรายก่อนที่จะแยกเป็นจังหวัดพะเยาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้แบ่งแยกการปกครองออกเป็นสามหมู่บ้านคือบ้านร่องแมดหมู่ที่สี่บ้านร่องแมดหมู่ที่เจ็ดและบ้านร่องแมดหมู่ที่สิบเอ็ดปัจจุบันมีนายธนูมหายศเป็นผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งในชุมชนบ้านร่องแมดมีกลุ่มองค์กร ต่างๆที่สำคัญเช่นกลุ่มช้างข้าวนาน้ำฝนกลุ่มจักสานกลุ่มปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพกลุ่มทำดอกไม้จันทร์กลุ่มอสมกลุ่มชรบกลุ่มออมทรัพย์ ธนาคารหมู่บ้านและกองทุนหมู่บ้าน ผลการดำเนินงานของกองทุนแม่ของแผ่นดินที่บ้านร่องแมดแห่งนี้กิจกรรมต่างๆตามที่กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านร่องแมดหมู่ที่สี่ได้ดำเนินการข้างต้นส่งผลให้ปัจจุบันกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านร่องแมดหมู่ที่สี่มีงบประมาณในการดำเนินงานรวมทั้งสิ้น ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท หลังจากนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านไมตรีอินทุสุด ได้ไปตรวจเยี่ยมจุดที่สามณที่บ้านห้วยยางขามหมู่ที่หนึ่งตำบลห้วยยางขามณที่ศาลาอเนกประสงค์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้มอบนโยบายแก่ผู้นำและประชาชนในพื้นที่และในโอกาสนี้ได้เข้าไปเยี่ยมชมกิจการของหมู่บ้านก็คือกลุ่ม หัตถกรรมงานผ้าของบ้านห้วยยางขามอีกด้วย และจุดสุดท้ายคือจุดที่สี่ท่านไมตรีอินทุสุดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้ไปตรวจเยี่ยมติดตามผลและนิเทศมอบนโยบายเกี่ยวกับการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินณที่บ้านดอนชัยพัฒนาหมู่ที่สิบสี่ตำบลจุนณที่ศาลาอเนกประสงค์ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้มอบนโยบายแก่ผู้นำและประชาชนในหมู่บ้าน การตรวจเยี่ยมกองทุนแม่ของแผ่นดินในครั้งนี้นอกจากจะสร้างความปลาบปลื้มยินดีแก่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอจุนแล้วท่านจังหวัดพะเยาโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาก็ยังได้รับทราบปัญหาอุปสรรคและ ความต้องการที่แท้จริงของ ประชาชนอีกด้วย